โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ กุญแจนะครับกุญแจสองดอกครับผมเป็นกุญแจสำรองดอกหนึ่งแล้วก็
อืมขอบคุณ เอากุญแจสองดอกใช่ อ๋อแต่ท่านี้มันจะไม่มีรีโมทใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงนี้ไม่มีดอกเป็นกุญแจสำรองเอาไว้
อ๋อ
เวลาตัวนี้หายจะได้มีแม่ปั๊มครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม เดี๋ยวตรวจสอบรถด้านในดีกว่าครับ
ตรวจได้เลยใช่ไหม
ครับผมตรวจได้เลยครับ เดี๋ยวค่อยบายเดี๋ยว
เฮ้ยแต่ข้างในมันยังโอเคมากเลยอะ
ครับ
โอเคมากเลยอะ
ครับ
คือรถมันสภาพดีมากเลยเนาะ
สภาพดีครับ ภาพสวยครับ
สภาพสวยมากเลยนะ
ครับผมขับมานิ่งๆเลยครับผมไม่มีครับผม
นิ่งใช่ไหม
ช่วงลงช่วงล่างไม่มีปัญหาครับ
อ๋อค่ะ
ครับสภาพรถ100%ครับ
แต่ทำไมเจ้าของเขาขายนะทำไมปัญหาคือทำไมเจ้าของเขาขายตรงนี้เนาะ
ก็
เขาอาจจะ
ไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน
เขาอาจจะอยากไปได้คันใหม่ใช่ไหม
<laughs> ครับผมครับ
เออแต่มันสวยใช้ได้ แต่ยาริสมันเล็กเนาะ
แต่ผมว่ากระทัดรัดดีนะ สบายดี
ตอนแรกอะบีอะตั้งใจจะเอาไว้นี่นะจะเอาโตโยต้า
ครับ
ไอตัววีออสสีแดงคือ
ครับ
เขาบอกว่าราคาไอ้นี่มันจะไอ้นี่กว่า